ป๊าดพี่น้องคืองามแท้
นี่นะคะเอฟ ซี สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเจ้ยจำปาดงนะคะ
นางฟ้าบ่นี่ เออนางฟ้าลงไปเฮ็ดหยังนั่นข้างล่าง
โอ้ มามาเอาผักบุ้ง
อ๋อโอ้ยสาวเจ้ยนี่เองนึกว่าแต่นางฟ้า
เอาผักบุ้งไปทำกินเพราะว่าเมื่อวาน
โอ้โหวันนี้ทำไมสาวเจ้ยแต่งตัวสวยจังเลย
โอ้โหสาวแอนก็แต่งตัวสวยเหมือนกันนะคะสีแดง
ไม่ไม่ ไม่ปกติอันนี้ปกติแต่สาวเจ้ยนี่
สีแดงเหมือนกันนะคะ เอฟซี
ทำไมสวยมากเลยเด้
โอ
โอ้ เอฟ ซี ดูนะฮะ
้ วันนี้เห็นป้าไทยบ้านมาเก็บผักบุ้งก็เลยว่าเอาไป เอาไปรวมให้ได้กิน
โอ้
ป้าไทยบ้านมาเก็บผักบุ้งไปแล้วนะคะแต่แม่เจ้ยเห็นว่ามันยังอยู่นะคะก็เลยจะเก็บไปรวม
สาวเจ้ยแต่งตัวสวย
นี่นะคะ
วันนี้
รวมรวมกับป้าไทยบ้านนะคะป้าไทยบ้านก็จะให้กินเพราะว่า ผักบุ้งนี้
โอ้ผักบุ้งนี่มันบำรุงสายตาดีนะ
ใช่ ผักบุ้งนี้เนาะแม่ดาจะเอามาปลูกไว้นะคะ
เออ
แม่ดาจะเอามาปลูกไว้เป็นผักบุ้งจีนนะคะแต่ถ้าเรานั้นมันก็จะเลื้อย
เออ
มันก็จะเลื้อยนะคะนี่ เราก็จะเก็บเอาไป รวมนะคะป้าไทยบ้านเพราะว่าป้าไทยบ้านเก็บแล้วเห็นเมื่อเช้านี้ ป้าไทยบ้านก็จะไปผัดนะคะ
วันนั้นป้าดาเก็บไปตั้งเยอะเลย
ขอบพระคุณทุกท่านนะครับที่เข้ามารับชมเสือพาไปในเช้าวันนี้นะฮะ
อืม นี่นะคะ ก็จะได้กินกันนะคะ
ครับผม
ถ้าเราไม่เก็บมันก็จะออกแบบนี้แหละ
เวลาสักสามนาทีของท่านนะฮะรับชมก่อนนะครับค่อยกระโดดค่อยกระโดดออก
นี่ นะคะ เอฟ ซี มาเก็บผักบุ้งกันนะคะเก็บตามนี้แหละไปกินกัน
เพลงลูกหางก๊อกก๊อก
อืมอยู่นู่นเลยนะคะเดี๋ยวต้องเดินไปเก็บ
แอนก็อยากได้ก็มาเก็บเอาเด้อ นี่นะคะผักบุ้งอ่อนๆนี่นะคะ
เปลี่ยนมุมบ้างครับทุกคน
เก็บแล้วเก็บแล้ว
เปลี่ยนมุมรับชมนะฮะ
เพราะเมื่อเช้าก็เห็นป้าไทยบ้านมาเก็บ
มันจะขึ้นทันกินไหมอ่ะ
ทัน
โอ้
เพราะว่า
ดวงอาทิตย์สวยจัง
เราก็ไปรวม
ดวงอาทิตย์สีสวยเนาะ มองเห็นหรือเปล่านะฮะแสงมันน้อยไปนิดนึงนะ
รวมว่าป้าไทยบ้านเก็บไปแล้วนะคะ เราก็เอาที่อ่อนๆนี่นะคะ เอฟ ซี นี่ เดี๋ยวเราก็จะไปล้างแบบ
ดวงอาทิตย์เต็มโตนะตรงเศียรองค์ปู่พอดีเลย เอฟ ซี ดูเห็นไหมฮะชัดหรือเปล่าฮะ
นี่นะคะ โอ้ เสือก็ฟังเพลงไป เจ้ยก็เอาที่อ่อนๆนี่นะคะ
ใน ซองก็จะมี
อ่อนๆอ่อนๆอ่อนๆนะคะผักบุ้งจีนนะคะจะได้สวยๆแซ่บๆนะคะ เราก็กินแบบนี้แหละไอ้ที่เป็นดอกๆเราก็ไม่เอาเนาะ อืม เก็บผักเก็บนี่แหละ ยังสวยๆอยู่เนาะมันก็เยอะอยู่นะคะนี่เลาะๆไปฝั่งนู้นนะคะแต่เราไม่เอาเยอะนะคะเพราะว่าเห็นป้าไทยบ้านเก็บไปแล้วนี่ เดี๋ยวเจ้ยก็จะเอาไปรวมกับป้าไทยบ้านนะคะ สวยนะคะเอาที่อยู่สวยๆอ่อนๆเนาะ ขอบคุณมากๆนะคะ ฝั่งนี้ก็จะมี แม่เสือนะคะ ฟังเพลงไปด้วยรดน้ำไปด้วยนะคะ มีความสุขเนาะ โอ้ ไม่ธรรมดานะทุกคน แม่เจ้ยก็ได้แล้วนะคะ ได้ผักบุ้งมาแล้ว เอาแค่นี้แหละ เพราะว่าได้เยอะแล้ว ป้าไทยบ้านเก็บไปแล้ว เดี๋ยวแม่เจ้ยก็จะเอาไปรวม แล้วก็จะขอแบ่งกินกับป้าไทยบ้านนะคะ เอฟ ซี
อย่างน้อย
ยอดที่อ่อนๆนี่ก็เอาได้อยู่
อย่างน้อยสามนาทีห้านาทีนะ
อืม
ใจให้กับ
นะ
ช่องนะคะ
ขอบคุณนะคะ ได้มาแล้วนะคะ ผัก
เจอวันนี้
ผักบุ้งนะคะ เนาะ
เจอแต่งตัวแบบนี้แล้วสวย
มาดู มาตรงนี้ก็จะเป็นลานองค์ปู่ปาริจิตนาคราชนะคะ เหมาะสำหรับ ฝั่งทางนี้นะคะ สวยๆจริงๆ นี่นะคะ พระอาทิตย์ขึ้น ยังเช้าอยู่เลยเนาะ ยังทำหน้าที่ยังไม่เสร็จนะคะ ว่าตอนนี้จะไปแล้ว มีเวลาต้องกินแล้ว <laughs> ผู้ชายคนนี้ไม่ธรรมดานะคะ ฟังเพลงไปด้วยรดน้ำไปด้วยนะคะ เอาให้ชุ่มให้ฉ่ำเลยนะคะ เดี๋ยวแม่เจ้ยก็ได้ผักมาแล้ว เดี๋ยวก็จะไปทำอาหารกันนะ ขอบคุณมากๆนะคะสำหรับคลิปนี้ก็เนาะ เดี๋ยวเราก็ ไปต่อที่อื่นนะคะ เอฟ ซี ยังไม่แล้วเสร็จนะคะ ไปแล้วไปแล้ว พา เอฟ ซี ไปแล้ว ไปค่ะ เอฟ ซี มาต่อที่นี่กัน แอนแอนก็เก็บเงินเก็บทองไปแล้วนะคะ เก็บเงินเก็บทอง เราก็ได้กับข้าวกับปลามาแล้ว เดี๋ยวเราก็ไปที่ครัวกลางนะคะ เอฟ ซี ศาลพระพรหม แล้วก็ศาลตายายนะคะ เดี๋ยวเสือจะดูแลนะ เพราะว่าเสือมาแล้วเนาะวันนี้ ฝั่งทางนี้ต้นโมกนี่ ก็ป้าไทยบ้านรับผิดชอบนะคะ วันนี้เมื่อวานแม่เจ้ย <laughs> วานแม่เจ้ยรับผิดชอบไปนะคะ วันนี้ก็รดแล้วชุ่มฉ่ำชุ่มชื้นนะคะ สวยงามแล้วเนาะ เดี๋ยวเราก็จะไปที่ครัวกลางกันนะคะ เอฟ ซี ไปค่ะ เอฟ ซี ก็จะมาต่อตรงนี้อีกสัก นะคะ ว่าเราทำแล้วมัน มีความสุขเนาะ มุมนี้นะคะแม่เจ้ยจะชอบมากที่สุดเลยนะคะ จะมา มาถ่ายทำให้ เอฟ ซี ได้ดูกัน ประจำเนาะเพราะว่าฝั่งนี้ยังเป็นแนวเลขแปดนะคะ สวยสวย เช้านี้เนาะเราก็มาต่อที่นี่อ้าว แม่เจ้ยก็จะมาต่อที่นี่กันนะคะ ดอก นี่จะเป็นดอกเฟื่องฟ้านะคะ ฝั่งนี้ก็จะมีแม่ดานะคะ แม่ดา รับผิดชอบฝั่งทางนี้จนถึงสวนหย่อมนะคะ เพราะว่าสองคนกับแม่ฮันนี่นะคะสองคนกับแม่ฮันนี่นะคะ แต่แม่ฮันนี่เรายังไม่มาเนาะเราก็ให้ เอฟ ซี ได้มาดูดอกนะคะ เห็นไหมคะ สวยเนาะดอกใหญ่ดอกโตนะคะ เพราะว่าเราดูแลดีนะคะ เฟื่องฟ้าตรงนี้จะไม่มีดอกโรยราเลยนะคะ เพราะว่ากำลังเบ่งบานนะคะ สวยๆงามๆนี่นะคะ เห็นบ่ค่ะ เอฟ ซี เก็บผักบุ้งมาแล้วจะไปทำประกอบอาหารกินตอนเช้านี่แหละเนาะก็พา เอฟ ซี ได้มาดูชมบรรยากาศนะคะ ดอก โอ้แม่เจ้ยชอบมากเลยนะคะ ดอกนี้แหละ ชอบที่สุดนะคะ คือดอกนี้นะคะ เดี๋ยวก็จะมาถึงแล้ว นี่นะคะแม่เจ้ยชอบมากเลยนะคะ ดอกแพงพวย เพราะว่าหน้าหนาวก็สวย หน้าร้อนก็สวยนะคะ เราดูแลเป็นอย่างดีก็ดอกใหญ่ดอกโตนะคะ สีสวยนะคะ เราไม่ให้แมลงแมงบุ้งมากินเนาะถ้าแมงบุ้งมานี่โอ้โห เรียบร้อยนะคะ เอฟ ซี หมดไปในพริบตานะคะ เราก็เลยมาสอดส่องดูแลอยู่นะคะ ว่ามีตัวหนอนตัวบุ้งอะไรหรือเปล่า เราไม่อยากจะให้มีตัวหนอนมานะคะ เพราะว่าโอ้โห ดูแลได้เป็นอย่างดีมันก็สวยงามแบบนี้นะคะ เอฟ ซี เหมือนกันนะคะ ดอกแถวนี้ก็สวยนี่นะคะ สวยๆงามๆอ้าวเดี๋ยวเราไปดูฝั่งโน้นดีกว่านะคะ มีใครมาเนาะไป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 เซอร์ไพรส์นะคะ ว่าใครมา ขอบคุณมากๆนะคะ ขอบคุณมากๆค่ะ เอฟ ซี นี่นะคะเฟื่องฟ้าสวยๆนะคะแม่เจ้ยพามาชมแล้วนะคะ ตอนเช้าๆนี่เนาะขอบคุณนะคะ ขอบคุณ เอฟ ซี ทุกๆท่านนะคะอย่าตาลายเด้อนี่แม่เจ้ยพาไปรถมาเสร็จแล้ว ขอบคุณมากๆค่ะ เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะสำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ